มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับคนที่ทำประกันสังคมนะครับนี่ฮะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับปรับลดส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเป็นการช่วยเหลือในยามภาวะเศรษฐกิจข้าวของแพงแบบนี้นะครับช่วยปรับลดให้สามเดือนก็คือตุลาคมถึงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยกันนะครับช่วยมาตรา สามสิบสาม แล้วก็นี่ฮะมาตรา สามสิบเก้า ด้วยกันนะครับโดยรัฐบาลเนี่ยจ่ายสมทบในอัตราเท่าเดิมอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีของค่าจ้างผู้ประกันตนนะครับส่วนนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะครับลดจากเดิม ฝ่ายละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงฝ่ายละ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอันนี้มาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะครับปรับลดอัตราจ่ายเงินสมทบเหลือ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือนเหมือนกันครับช่วยสามเดือนตุลาพฤศจิกาและธันวา ฝากแชร์ให้คนทำประกันสังคมและคนอื่นรู้ด้วยนะครับ มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับคนที่ทำประกันสังคมนะครับนี่ฮะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับปรับลดส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเป็นการช่วยเหลือในยามภาวะเศรษฐกิจข้าวของแพงแบบนี้นะครับช่วยปรับลดให้สามเดือนก็คือตุลาคมถึงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยกันนะครับช่วยมาตรา สามสิบสาม แล้วก็นี่ฮะมาตรา สามสิบเก้า ด้วยกันนะครับโดยรัฐบาลเนี่ยจ่ายสมทบในอัตราเท่าเดิมอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีของค่าจ้างผู้ประกันตนนะครับส่วนนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะครับลดจากเดิม ฝ่ายละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงฝ่ายละ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอันนี้มาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะครับปรับลดอัตราจ่ายเงินสมทบเหลือ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือนเหมือนกันครับช่วยสามเดือนตุลาพฤศจิกาและธันวา ฝากแชร์ให้คนทำประกันสังคมและคนอื่นรู้ด้วยนะครับ มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับคนที่ทำประกันสังคมนะครับนี่ฮะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับปรับลดส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเป็นการช่วยเหลือในยามภาวะเศรษฐกิจข้าวของแพงแบบนี้นะครับช่วยปรับลดให้สามเดือนก็คือตุลาคมถึงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยกันนะครับช่วยมาตรา สามสิบสาม แล้วก็นี่ฮะมาตรา สามสิบเก้า ด้วยกันนะครับโดยรัฐบาลเนี่ยจ่ายสมทบในอัตราเท่าเดิมอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีของค่าจ้างผู้ประกันตนนะครับส่วนนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะครับลดจากเดิม ฝ่ายละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงฝ่ายละ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอันนี้มาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะครับปรับลดอัตราจ่ายเงินสมทบเหลือ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือนเหมือนกันครับช่วยสามเดือนตุลาพฤศจิกาและธันวา ฝากแชร์ให้คนทำประกันสังคมและคนอื่นรู้ด้วยนะครับ